สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนเด้อครับพี่น้องมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับกับพี่หาน Channel ครับมื้อนี้เดี๋ยว สิมีอีกเมนูหนึ่งครับพี่น้องเป็นเมนูอีสานบ้านเฮาครับเมนูง่ายๆเลยพี่น้อง อ่าลาบเทาครับหรือว่าบ้านผมเอิ้นผักเขียวเนาะอันนี้ลวกมาแล้วครับต้มด่วนโพดมันเลยเป็นแบบสีอันนี้ครับ บ่เป็นสีเขียวเลยพี่น้องเดี๋ยวเฮามาปรุงครับเฮ็ดไปน้ำครับพี่น้อง เฮ็ดไปน้ำเนาะเอานี่ใส่ก่อนครับ ปลาครับปลา อันนี้ตำแล้วนะครับปลา ก็สิใส่ปลาน้ำครับผม เป็นเมนูอีสานบ้านเฮาถือว่าเป็นเมนูโบราณอีก เมนูหนึ่งครับ ว่าผมคิดว่ามันเป็นเมนูแบบโบราณเนี่ยเพราะว่าเครื่องมันหลายพี่น้อง เครื่องมีหลายอย่างพวก ถั่วพวกตะไคร้นะครับหลายอย่างอยู่ครับ เดี๋ยวมาสิมาปรุงก่อนพี่น้องบัดทีนี้ พริกผง ไปอีกใส่พริกกันนั่นก็ได้ครับ นะใส่พริกผงก่อน พริกผงข้าวคั่ว น้ำปลาครับ น้ำปลาผงนัว นัวเนาะพี่น้องนะ ง่ายๆครับเฮ็ดกินง่ายๆครับผม เขือคืนครับ ขาดบ่ได้เลยครับตัวนี้ หอมครับ ใส่เข้าไปแล้วหอม แต่ว่าส่งอยาก อันลวกด่วนโพดครับพี่น้องมันก็เลย สีมันเลยบ่งามนะครับแต่ว่าก็สีแซ่บคือเก่านั่นแหละ นะ เขือคืน ใส่ลงไปครับ เฮ็ดแบบง่ายๆครับ อ่ะ นี่ก็ ที่เด็ดที่เด็ดพี่น้องแต่เก่าเฮาสิใส่บักหอยแม่นบ่แต่ว่าผมสิเอาปลาหมึกใส่เด้อครับ สิเอาปลาหมึกใส่แทนบักหอยครับเพราะว่าบักหอยบ่มีเนาะ เป็นที่เด็ดเลยครับ โอ้ น่ากินบ่ครับ ย่างหลายเลยครับ คนไปจักน้อยเฮาก็สิเอาผักใส่เด้อครับบัดนี้ บ่ได้ตัดปานใดเว้ย ตัดอยู่แต่ว่าหักบ่อันนั้น เมนูอีสานโบราณนะครับเนี่ย สิเอาพวกผักพวกอันนี้ใส่เด้อครับทีนี้ อ๋อ ผักก็มีพวกหัวหอม หัวฝักยาวหั่นตะไคร้ครับ ผู้ใดสิเอาอัน พริกสดใส่น้ำก็ได้เด้อครับพี่น้อง โอ้หอมหอมครับหอม หอมกินข้าวคั่ว เด้อครับกินข้าวนำกันเลย ซิมมันก่อนครับ อืม คักคัก ง่ายๆครับแนวกินอาหารอีสานบ้านเฮา เบิ่งเขาพี่น้อง เขาเต็มกล้องสวดผู้รู้เลยครับ มาเด้อกินข้าวกับพี่หานนะครับผม แซ่บๆนำกันพี่น้อง ลาบเทาใส่ปลาหมึกครับ เข้ากันครับ อืม หัวขาด มันบ่ได้ บ่ได้อันนั้นเนาะ บ่ได้ตัดเว้ย อืม สุดตอนพี่น้อง เมนูนี่ไหม ด่วนๆกินเทื่อครับ แซ่บกว่าบักหอยนะครับผม แซ่บกว่าบักหอยแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ ที่ผมต้มโดนเพราะว่าผมย่านมันบ่นั่นนะ ย่านมันบ่สุกครับ สีมันก็เลยเป็นออกสีจังซี่ อืม เมนูโบราณ แล้วผู้ใดเนาะพี่น้องพามากิน เลยเป็นคนพาเฮ็ดเนาะที่แรกเนาะ <coughs> ปู่สังกะสายาสังกะสีบ่พาเฮ็ดแต่ก่อน เอา ตอนนี้มาเฮ็ดกินไหม ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ เอาปลาหมึกใส่ครับ เข้ากันพอดีเลย นะ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเมนูนี่ ลองเบิ่งเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่หานนะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณครับ เด็ดครับผมเด็ดเด็ด